ครับนี่คือกาแฟที่เขาแปรรูปโดยน้องๆทีมงานของโรงเรียนรวมไทยพัฒนาสามครับเออขอน้องแนะนำหน่อยครับว่าทำไมสามถาดนี้แตกต่างกันครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นการหมักแบบ wash process ค่ะ ก็คือเรานะคะจะนำไปผ่านน้ำก่อนค่ะ ส่วนสองถาดข้างๆนะคะ ก็จะเป็นแบบ honey process ค่ะ แต่ที่สีต่างกันนะคะก็เป็น ก็อยู่ที่แดดค่ะ จะเป็นการหมักแบบน้ำผึ้งนะคะ หลังจากที่บีบแล้วนะคะ เราจะไม่นำไปผ่านน้ำค่ะ เราจะนำไปตากเลยค่ะ
ฮันนี่ อันนี้ฮันนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
น้ำผึ้งนี่คือเอาน้ำผึ้งมาแช่หรือยังไง
ก็ตั้งหลังจากที่เราบีบนะคะ เราก็จะนำไปตากเลยค่ะ ก็จะทำให้มีความหวาน
เรามีความหวานเหมือนน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ นี่นะครับ กาแฟ หลังจากที่ เราเก็บมาแล้ว เราก็จะไปตากมันจะได้เมล็ดแบบนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปสีให้เอาเมล็ดข้างในมัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นก็เอาไปคั่วแล้วก็มาทำเป็นกาแฟได้ครับ